ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้ค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ มั่งคั่งร่ำรวย เฮงเฮงปังปัง เนื่องในวันตรุษจีนนี้นะคะ วันนี้เป็นวันไหว้ตรุษจีนนะ ลุงก็ไหว้เล็กน้อยค่ะ ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นผลไม้นะคะ ก็มีไหว้ที่ศาล แล้วก็มีไหว้รถด้วย ไหว้ที่รถก็จะเป็นผลไม้กับขนมนะ รถคันนี้นำโชคนะคะ งวดที่ผ่านมาเลขตรงเลย 47 นะ แต่รุ่งไม่ได้ซื้อค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ